มันดูดีนะอาจารย์
ใส่ตัวไหนครับ
นี่แหละตัวนี้แหละ
ตัว 301ใช่ไหม
ตัว 301เนี่ยตัว301เนี่ยฉีดเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามัน2-3
มันเป็นยังไงครับ มันเป็นยังไง
วันในใบมันจะเขียวขึ้นอ่ะใบ
อ๋อ มันสำปะหลังใช่ไหมครับ
มันสำปะหลังมันใหญ่
เขียวเลยใช่ไหม
ครับมันก็ดูดีขึ้นนะครับดู
ดูดีขึ้นเลย
ดีขึ้นอาจารย์ครับ
อ๋อ
ตัวนี้นะครับ
ครับ อันนี้ก็ฉีดต
ครับ
อนเอามา
ตอนนี้มันก็เพิ่งจะยังไม่ถึง2 เดือนดีนะตอนนี้พ่อ
ครับ
เดือน หมดเดือนนี้แหละจะครบ2 เดือนครับ
จะครบ2 เดือนแล้วใช่ไหมครับ
จะครบ2 เดือนครับเนี่ยหมดเดือนตัวอันนี้เดือน
อันนี้เป็นมันอะไรครับ มันปีหรือมันปีใช่ไหมครับ
แล้วมันปี ครับอาจารย์เป็นมันปี
โอ้ประมาณ2 เดือนนี่แหละ
ครับ
ต้องรีบฉีดนะฮะ2 เดือนครึ่งเนี่ย
สองครับ2 เดือนครึ่งกับ2เดือน
จะบำรุงรากบำรุง
ครับผม
หัวมันเนาะอันนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับแล้วครับบำรุงละในนี่2 อย่างนี่แหละครับ
หิว 1กับ 301นะฮะโอ้โหประทับใจไหมครับ
นั่นเลยครับครับตัว 2301นี่ครับ ประทับใจอยู่ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผม
<laughs> ดีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวปีนี้จะได้เยอะๆนะฮะ
ครับครับผมครับ
เพราะว่าที่ผมไปทำนี่มันนา
ครับ
ไร่หนึ่งได้5 เดือนนะ5 เดือนได้
ครับ
เท่าไหร่
3 ตัน
3 ตันนะฮะถ้า10
ครับ
เดือนก็6 ตัน 8 ตันนะมั้งเนี่ย
ครับ ก็แล้วแต่นะคือครับ
ใช่ไหมฮะ
คือมัน6 ไร่เนี่ยมันได้อยู่40 ตันนี่ผมเคยทำนะ 6 ไร่ได้ 40 ตัน40
6 ไร่ 40 ตัน
ตันเนี่ย
ครับ โอเค
6 ไร่เนี่ยก็ได้4 รถ6 ล้อเนี่ยเต็ม 6 ล้อตัวเอง้นะครับเนี่ย4 ไร่ครับ
โอ ครับดีครับ แล้วก็ไอ ตัดลำมันไปขายได้ด้วยใช่ไหม
ไม่มันลำมันก็
หรือว่าไง
ยังมันไม่ได้ขายนะครับบางทีก็เก็บไว้ก่อนแล้วเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อครับ
อ๋อเก็บไว้ทำพันธุ์ด้วยนะฮะ
ทำพันธุ์ต่อที่เหลือก็มันคือมันตัดก่อนปลูกอ่ะมันก็มันหลายเดือนก็ใช้ไม่ได้อีกนะครับขายมันครับ
ครับ
เวลานะมันเยอะ
ครับผม
ครับ
ปีนี้คงจะได้เยอะขึ้นนะครับ
ครับครับคิดว่าอย่างนั้นอาจารย์
นะฮะโอ้โหนะ
ครับ ครับผม
บรรยากาศที่ดีครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ